อิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโณมะระณังสุขัง อะหังสุคะโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกา ยักขะพันตาภัทภูริโตเวสสะพุสะ พุทธังอะระหังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโณนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอกราบสักการะบูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ ขอพึ่งพระบารมีจงประทานพรให้ข้าพเจ้า จงประสบแต่โชคลาภความสุขความสำเร็จสมดังที่มุ่งหวังทุกประการ ให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญ ขอให้ห่างไกลจากคนพาลทั้งหลาย ศัตรูครอบงำไม่ได้ บุญกุศลใดที่ข้าพเจ้าตั้งใจกระทำไว้ดีแล้ว ขอให้ส่งผลก่อนส่งผลอันศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพเป็นอัศจรรย์ทันตาเห็น ขอให้คำอธิษฐานทั้งหลายทั้งปวงนี้ จงเป็นผลสำเร็จติดตามตัวข้าพเจ้า ไปทุกภพทุกชาติตราบเข้าสู่พระนิพพาน นิพพานังนปัจจโยโหตุ